นายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สอง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินหมื่นนะคะ เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีและจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่สำคัญต้องเป็นประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทยอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ผ่านคุณสมบัติในการตรวจสอบนะคะในการรับสิทธิ์ และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในส่วนของเงินหมื่นในเฟสแรกมาก่อน เช่น ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้พิการ มีการคัดกรองคุณสมบัติค่ะในส่วนของเกณฑ์รายได้ ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี ไม่มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันแล้วเกิน ห้าแสน บาทไม่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ และไม่เป็นผู้ถูกระงับสิทธิ์หรือว่าถูกเรียกเงินคืนตามมาตรการโครงการต่างๆของทางภาครัฐ และไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการอื่นๆที่มีการเรียกเงินคืนมาก่อน จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ ยืนยันชัดเจนค่ะ ในส่วนของการโอนเงินครั้งนี้ ภายในเดือนมกราคมนี้ท่านโฆษกรัฐบาล นายจิรายุห่วงทรัพย์ยืนยันชัดเจนจากท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกคนคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเป็นปีแห่งโอกาสของคนไทยทุกคน ทุกคนจะเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จับต้องได้ โอกาสที่จะทำในสิ่งที่อยากทำ และได้เป็นในสิ่งที่อยากเป็น ในโอกาสปีใหม่นี้ ดิฉันขอให้คนไทยทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว เพื่อน และคนที่ท่านรักอย่างมีความสุข เติมพลังกาย พลังใจ ให้พร้อมเตรียมรับโอกาสดีๆ จากรัฐบาลตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน ประสบแต่ความสุข ปราศจากอุปสรรค และภัยอันตรายทั้งปวง และประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการโดยทั่วกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
รัฐบาลยืนยันโดยนายกรัฐมนตรีชัดเจนในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สอง และเตรียมเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่สาม รวมไปถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะข่าวดีสำหรับการแถลงรายละเอียดและก็ในส่วนของเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า ยืนยันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเงินเข้าแน่นอนในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รัฐบาลเตรียมจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สอง ใครบ้างได้รับเงินและที่สำคัญเฟสสองนี่เป็นเงินสดแน่นอนค่ะพร้อมกับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และจะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนในการรับสิทธิ์เงินหมื่นในครั้งนี้ ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ได้เงินนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะมีการยืนยันชัดเจนค่ะมกราคมนี้ก่อนตรุษจีนในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด กางกระเป๋ารอการโอนเงิน และความคืบหน้าล่าสุดเฟสสาม แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือคนพิการอันนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมด สิบสองจุดสี่ศูนย์ สิบสอง ล้านคนบวกๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มคนพิการประมาณสองล้านกว่าคนได้รับเงินหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยเฟสต่อไปล่ะอ่านี่ปีใหม่แล้วนะฮะแล้วก็ปีนี้จะมีงานสำคัญอยู่ สองสาม งานนะครับของประเทศเราก็คงจะเป็นเรื่องของเทศกาลนะครับหนึ่งก็คือสัปดาห์หน้านี้วันเด็กท่านคงจะเห็นเรื่องราวของคำขวัญวันเด็กของท่านนายกรัฐมนตรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับก็จะเป็นช่วงตรุษจีนนะ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยนะครับก็ <coughs> ขออภัยครับมีอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากท่านก็จะใช้ช่วงโอกาสนี้เป็นเทศกาลปีใหม่หลายท่านก็อาจจะเดินไปไหว้หรือว่าไปเคารพแบบพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษของท่านหรือแม้แต่กระทั่งไปท่องไปเที่ยวเรียกว่าวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรียืนยันชัดเจนตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ว่า โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านเฟสสองเนี่ยนะครับก็คือมอบเงินหมื่นให้พี่น้องประชาชนได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้เครื่องยนต์สำคัญก็คือการบริโภคภายในประเทศเนี่ยมันเกิดความคึกคักมากขึ้นก็เลยเกิดสภาพที่เราเรียกกันว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจครับเพราะฉะนั้นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุไม่เอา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 จิรยุไม่พูดไม่พูด <laughs> ตัวฟังท่านผู้ชมครับขออภัยครับขอถอนครับขอถอนคำว่าผู้สูงวัย เป็นผู้มีอายุหกสิบปีขึ้นไป เดี๋ยวนี้คนอายุหกสิบปีนี่ยังแข็งแรงนะครับโอ้โหเรียกว่าคือกำหนดของทางราชการเนี่ยเขากำหนดเกณฑ์ไว้ที่หกสิบปีบางประเทศหกสิบห้าบางประเทศห้าสิบห้าแล้วแต่สภาพร่างกายแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้แต่กระทั่ง เขาเรียก ดี เอ็น เอ ของแต่ละชาติไม่เหมือนกันของไทยหกสิบปีเอาเป็นว่าหกสิบปียังมีคนแข็งแรงนะครับเรียกว่าหลายท่านยังรู้สึกยังกระชุ่มกระชวยเป็นหนุ่มอยู่นะครับนายกรัฐมนตรีก็บอกอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ดมีจำนวนทั้งหมดประมาณ สี่ ล้านคนนะครับก็จะได้รับเงินหมื่นนี้ในช่วงไม่เกินสิ้นเดือนนี้อย่างแน่นอนครับวันนี้ <coughs> ขออภัยครับวันนี้วันที่สี่ มกราคมนับถอยหลังอีกสักประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันเนี่ยผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยก็จะดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับ ส่วนเฟสสามยังไงก็มาแน่ครับแจกเฟสหนึ่งแล้วมอบเฟสสองแล้วจะไม่มอบให้เฟสสามก็จะกระไรอยู่นะครับ ต่อมาครับก็เป็นเรื่องของโครงการช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาท่านผู้ฟังที่เป็นเกษตรกรนะครับขอขอบคุณท่านนะครับหลายท่านใช้เงินในการซื้อข้าวหลายท่านทานอาหารอย่างฟุ่มเฟือยหลายท่านทานข้าว แบบเหลือทิ้งแต่ว่าเกษตรกรนั้นก็สามารถที่จะปลูกข้าวได้ให้นึกถึงชาวไร่ชาวนานะครับล่าสุดครับรัฐบาลนั้นก็ทำโครงการที่มีชื่อว่าโครงการช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันอ่าไร่ละพันนะครับ ช่วยเป็นการบันทึกโทษครับบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในการเพาะปลูกข้าวและก็ส่งเสริมให้การผลิตข้าวมีความคุ้มค่านะครับ โดยรัฐบาลจะเริ่มดำเนินการในปีการผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ครับโดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ <coughs> ขออภัยครับสิบไร่หมายความว่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าเกิดท่านมีที่ลงที่นาทำ มากกว่าสิบไร่ขึ้นไปนะครับพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มตั้งแต่เมื่อเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ภาคอีสานก็เริ่มไปแล้วนะครับทุกภาคเนี่ยเริ่มไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่เดือนมกราคมแล้วทุกฝั่งที่ติดตาม <coughs> ชมอยู่แล้วก็เป็นเกษตรกรอย่าลืมนะครับตรวจสอบกับคนที่รู้จักมักคุ้นของท่านหรือแม้แต่กระทั่งธนาคารเพื่อการเกษตรธกสอะไรพวกนี้จริงๆเขาก็มีข้อมูลที่บอกท่านอยู่แล้วในฐานะที่ท่านทำอาชีพเกษตรกรนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่แนนนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ